สิ้นสุดการรอคอยในที่สุดก็มาแล้วจ้า สติกเกอร์ลาย Maser Gamer ที่จะมาพร้อมความเกรียนเต็มพิกัดสไตล์ Maser อย่าลืมมาจับจองเป็นเจ้าของได้ง่ายๆ เพียงแค่คลิกลิงก์ใต้คลิป เท่านั้นท่านก็จะได้สติกเกอร์ลายที่หล่อน่ารักและเกรียนที่สุดใน สาม โลก เดี๋ยวนี้คนไทยยังมีคนเล่นฆาตกรเก่งอยู่หรือเปล่าอยากรู้จริงๆ อยากรู้จริงๆเลยเนี่ยอยากรู้จริงๆอยากรู้มากๆเฮ้ยนี่ไง stun stun ย่อย่อด้วย
One, two, three, four.
เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะครับเราตอนนี้เราอยู่ใน Dead by Daylight อีกครั้งหนึ่งนะฮะครั้งก่อนเนี่ยผมไปเล่นฆาตกรตัวใหม่เว้ยเห็นน้องๆบอกว่าพี่เจนอกจากฆาตกรตัวใหม่แล้วเนี่ยยังมี Survivor ตัวใหม่อีกโอเคครับจัดไปครับผมเราจะลองเล่น Survivor ตัวใหม่นะฮะไอตัวนี้ชื่อว่าอะไรวะ <laughs> ยังจำไม่ได้เลยว่ามันชื่อว่าอะไรอะไรเฟงมินเฟงมินอะไรสักอย่างรู้สึกมันจะเป็นคนจีนนะถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวเราหาเกมสักครู่หนึ่งนะฮะโอเคครับเหมือนเราจะเจอห้องแล้วเว้ย โอเคครับตอนนี้เราเข้ามาในห้องเป็นที่เรียบร้อยฮะมีเพื่อนอยู่สามคนโอ้โหผู้หญิงล้วนเลยว่ะห้องนี้ผู้หญิงล้วนไม่ไม่ไม่มีผู้ชายเนี่ยเลยยะ ไม่มีผู้ชายให้เราแลดหน่อยเลยยะ battle กดพร้อมไปเลยยะ มามาดูกันที่เสื้อผ้านะฮะก็ทรงผมสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมโอ้ทรงผมนี่แบบว่าเอเชียเลยอะแต่ว่าจะออกไปทางคนจีนนะฮะดูเสื้อผ้าหน่อยโอ้โหเสื้อผ้านี้แบบคุณป้าไปหน่อยไม่เอาเราใส่ตัวนี้แหละดีละกางเกงอะ กางเกงนี้ก็แบบกางเกงขาสั้นนี่แหละโชว์ขาขาวไปนะฮะเก๋ๆกันไปทีมเราเข้ามาครบแล้วฮะผู้หญิงสี่คนเลยโอ้โหไม่มีผู้ชายให้แรดสักคนโคตรจะเซ็งนะแล้วผมเล่นนี่ผมเลเวลหนึ่งเลยนะเอ้า ฆาตกรออกเหรอโอ้โหฆาตกรเหมือนจะกลัวผมนะฮะแบบว่าผมเล่นเก่งเกินไปจนฆาตกรแบบกลัวไงกดออกมาเลยโอ้โหเจอแบบนี้มันเจ็บจุงเบยนะฮะโอเคครับผมตอนนี้เราเจอห้องอีกห้องหนึ่งแล้วเฮ้ยมีเดอะไวท์ด้วยเดอะไวท์มีผู้ชายอยู่ในห้องให้เราแรดแล้วแต่ว่าได้ข่าวว่าเดอะไวท์มันเป็นตุ๊ดไม่ใช่เหรอเนี่ยดูดูท่ากัดเล็บมันเลยโอ้โห แม่อย่างแต๋ว ทีมเราก็มีคอเด็ดนี่ไงมีเจคด้วยเจคป้าเข้ามาแล้วถือกล่องเครื่องมือมาด้วยนี่กะถอนเสาเต็มที่เลยใช่ไหมเพื่อนอ่ะกดพร้อมไปเลยครับผมผมอยากรู้จริงๆเลยว่าเดี๋ยวนี้ฆาตกรมันจะโหดสักแค่ไหนกันเชียวนะฮะตอนนี้ยังมีฆาตกรที่แบบว่าสามารถต่อกรกับ Maser Gamer ได้อยู่หรือเปล่านะฮะ เราจะมาหาคำตอบกันโอเคครับผมตอนนี้เกมได้เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่กับพี่เจจิตสัมผัสเฮ้ย โอ้โหตกใจหมดนึกว่าฆาตกรจะเอาโมลิเข้ามานะเห็นชื่อ Maser Gamer แล้วแบบหมั่นไส้อะไรเงี้ยเอาเอาโมลิมานี่พี่เจร้องไห้เลยนะ <laughs> แต่ผมชอบนะแถบไอ้ตรงเนี้ยแถบข้างล่างอ่ะมันจะมีแถบบอกด้วยว่าตอนเนี้ยเราโหลดถึงไหนอะไรยังไงละผมรู้สึกว่าแบบมันใส่ใจอ่ะมันใส่ใจมันมีความใส่ใจมากยิ่งขึ้นแต่ว่า ก็รู้สึกว่าคนไทยจะให้ความนิยมค่อนข้างน้อยลงเพราะว่าในส่วนตัวผมนะผมคิดว่าแบบมันค่อนข้างซ้ำซากแล้วก็จำเจไปหน่อยนะฮะคือแบบว่าบางทีเราเล่นไป rank หนึ่งแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรเป็นการตอบแทนเหมือนเกมอื่นๆใช่ไหมเราเล่นไป rank หนึ่งปุ๊บโอ้โหเราได้บัตรเราได้พวกไอเทมต่างๆในเกมไอเทมที่แบบว่าคนอื่นไม่ได้แบบเราอะไรเงี้ยแต่เกมนี้แบบ rank หนึ่งแล้วไงแล้วใครแคร์ ก็แล้วไงอ่ะก็ไม่มีอะไรให้นะฮะมาครับตอนนี้เรามาอยู่ในด่านของ The Nurse นะฮะ โอ้โห The Nurse นี่ไม่รู้ว่าเป็นฆาตกรตัวอะไรนะแต่ว่าด่านนี้เป็นด่านประจำตัวของไอ้ตัวผีพยาบาลผีบ้านี่เรามาอยู่ตรงประตูเลยเหรอเนี่ย โอเคฮะน่าจะเล่นได้อยู่แหละ ไม่น่าจะยากอะไรนะฮะเราก็ปั่นไฟชิวๆของเราไปปั๊บ กดติดด้วย ดูจากเสื้อข้างหลังเนี่ยเขาเขียนว่าอะไรวะเนี่ย เลเซอร์ น่าจะเป็นทีมเหมือนเขาจะเป็นนักกีฬาอะไรสักอย่างปะนักกีฬาแข่งอะไรสักอย่างนะฮะ ตอนนี้เราไม่เจอใครครับตอนนี้เรามีหน้าที่ปั่นไฟเราก็ต้องปั่นต่อไปนะไม่เอ้ย กดไม่ติดชิบหายแล้วฆาตกรมาไหมเนี่ย มาไหมเนี่ย ไม่มาหรอกนะตอนนี้เรายังปั่นไฟชิวๆอยู่ ไม่สนว่าฆาตกรจะมาหรือเปล่าแป๊บนึงขอดูลาดเราก่อนนะ โอเค ปั๊บนี่โอ้โหกดความแม่นในการกดนี่แบบว่าอันดับต้นๆของประเทศฟุนนอโคตรจะโม้เลยเจ ปั๊บกดติดอีกแล้วฮะร้อยห้าสิบเนี่ยถ้าเกิดตอนแข่งนะถ้าเกิดตอนแข่งทัวร์นาเมนต์นี่กดได้อย่างนี้นะแต้มนี่ไหลมาเทมาแน่นอนนะไม่ต้องห่วง โอเค ตอนนี้เหมือนฆาตกรยังไม่มานะฮะตอนนี้เรายังชิวๆอยู่ มาเรายังชิวๆอยู่เครื่องนี้น่าจะปั่นเสร็จไม่ยากนะถ้าเกิดไม่มีใครมากวนใจเราเอาเดเอาเด เหมือนจะเป็น Trapper นะฮะเหมือนจะวางกับดักด้วยโอเคสวัสดีเพื่อน อ๋อรู้สึกว่าเพื่อนเราจะไป dis trap เมื่อกี้ผมได้ยินนะฮะ แล้วยังไงครับเอาเสร็จเลยไหมเอาเสร็จเลยดีกว่าเพื่อนอย่าไปแคร์ครับเอาเสร็จไปเลย โอเคฮะตรงข้างหน้าผมมีโทเทมอยู่อันนึงเดี๋ยวผมไปพังโทเทมหน่อยแล้วกัน พังโทเทมพังโทเทมคือตัวนี้เราไม่มี perk อะไรนะบอกไว้ก่อนเราเล่นแบบว่าเราด้นสดเลย ไม่มีโปรไม่มี perk อะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น ฆาตกร Trapper ผมรู้สึกว่าฆาตกร Trapper นี่ปรับมาใหม่รู้สึกว่าความโหดเนี่ยค่อนข้างน้อยลงมากๆเลยนะตั้งแต่วาง trap ใต้ตีนไม่ได้เนี่ยโอเคครับพังโทเทมอันนี้เรียบร้อยครับผม อ่ารู้สึกว่าเพื่อนเราจะโดนฟันแล้วคนหนึ่ง โดนฟันแล้วคนหนึ่ง ยังไงยังไงเพื่อนเราอยู่ไหนอะ ผมเห็นโทเทมตรงเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  รู้สึกว่าใจมันสั่นๆนะฮะโอเคผมเห็นละน่าจะอยู่ข้างในนี้ น่าจะอยู่ข้างในในโรงพยาบาลนี่แหละฮะเหมือนจะไล่กันอยู่โอ้โหนี่ปั่นไฟเสร็จรัวๆเลยนะ โอ้โหทีมเรานี่แบบว่านักปั่นไฟในตำนาน ปั่นไฟแบบว่าโหดจริงๆอะไรจริงเรื่องปั่นไฟ ยังไงอะฆาตกร ฆาตกรอยู่ไหนผมวิ่งเลยดีกว่า ไม่อยากลีลาล็อกแลกชิกกระแดกชิกกระโดย เฮ้ยตรงนี้มี มีรอยคนมาปั่นไว้แล้วนะฮะเดี๋ยวปั่นต่อแล้วกัน ปั่นต่อเลยแล้วกัน โอเคเฮ้ยเพื่อน ผมอยากจะไปช่วยเพื่อนมากๆนะฮะ เพื่อนเราน่าจะโดนแขวนตรงนี้เปล่าวะ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ โอ้เพื่อนเราโดนอุ้มไปแล้วครับผมจังหวะนี้ยังไงฮะ เดี๋ยวเราเนียนๆก่อน นี่ไงมาแล้วฮะเหมือนจะไปตรงนั้นเลยนะฮะ เฮ้ยมีการเลี้ยวว่ะ ฆาตกรมีการเลี้ยวว่ะเฮ้ยโอเคครับแขวนตรงนี้เหรอ เดี๋ยวผมพยายามเข้าไปช่วยเพื่อนก่อนนะ ไม่น่าจะเฝ้าหรอกมั้งฆาตกรตัวนี้ไม่น่าจะเฝ้าหรือเปล่า มาเพื่อน เฮ้ยสวย สวยเว้ยเอ้ยแหลกแหลกอุ้ยเมื่อกี้มีค้างนิดนึง เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะเอา โอเคฮะเพื่อนสวยสวยงามเพื่อนโอเคครับมีกระทืบมีกระทืบมีกระทืบ หันมาทางนี้เลยดิหันมาทางนี้ดิฆาตกร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอเปล่าเอาเปล่าเอาละเขาเรียกว่าทำงานกันเป็นทีมครับผมนะเขาเรียกว่าทำงานกันเป็นทีมครับผมอันน่าจะมาดักหน้าเจเหรออันน่าสเต็ปฆาตกรคนนี้ขอดูหน่อยว่าแบบยังเก่งอยู่เปล่าเดี๋ยวนี้คนไทยยังมีคนเล่นฆาตกรเก่งอยู่หรือเปล่าอยากรู้จริงๆอยากรู้จริงๆเลยเนี่ยอยากรู้จริงๆอยากรู้มากๆเฮ้ยนี่ไง stun stun ย่อย่อด้วยโอ้โหมันเป็นสไตล์เป็นสไตล์โอเคกระทืบไม้แล้วฮะจังหวะนี้ฆาตกรบอกไม่ไหวแล้วคนนี้มันต้องเจอมันต้องเจอกับ Maser Gamer เฮ้ย อยู่ไหนอะ เฮ้ยแหลกแหลกแหลก เฮ้ยไปไหนแล้วฮะฆาตกร นี่ไง stun ย่อย่ออีกแล้วย่ออีกแล้วโอ้โหโมโหผมว่าตอนนี้เริ่มโมโหนะฮะผมว่าฆาตกรต้องมีโมโหและโกรธากันบ้างละจังหวะนี้ยังไงอะวนนะวนนะ เจอสายวนนะอะไรอะไรอะไรฆาตกรเป็นอะไรเป็นอะไรเสือนอ นอ น่ายังไงครับ Trapper Trapper ผู้น่ารักอะไรครับเป็นอะไรครับเป็นอะไรยังไงดีฮะฆาตกรตัวนี้ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่าเพื่อนแน่จะมาดักหน้านะฮะเฮ้ยรู้จักจิตวิทยาเปล่ารู้จักจิตวิทยาเปล่ายังไงอะ เฮ้ยนี่ไง stun อีกรอบครับผมฆาตกรไหวเปล่าไหวเปล่ามามาต่อได้นะได้เรื่อยๆนะได้เรื่อยๆนะ ปั๊บสวย ตามเป้าตามเป้าฆาตกรฆาตกรเหมือนจะเอาเรื่องนะโอ้โหรู้สึกว่ามันวิ่งค่อนข้างไวนะฆาตกรตัวนี้ยังไงทันเปล่า เฮ้ย ฆาตกรบอกไม่ไหวจริงๆฮะคนนี้เล่นเก่งเกินไปครับผมโอ้ ชำระโทเทมเลยครับจังหวะนี้ ฆาตกรโดน stun รัวๆอย่างนี้ก็หัวก็น่าจะอุ่นพอใช้ได้อยู่อะเอาดิจังหวะนี้โอ้โหปั่นไฟเสร็จเรียบร้อยฮะห้าเครื่อง ห้าเครื่องแล้วดิ นี่ พังโทเทมไปครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดประตูทางนั้นฆาตกรไม่มีโนวันนะฮะเปิดประตูให้เพื่อนเราได้ออกไปนะฮะนี่ประตูอยู่ทางนี้นั่นเอง โอเคครับมาแล้วจ้าเพื่อนๆ I'm coming โอเคเจ๊ก เจ๊กเปิดประตูเลยเพื่อน เจ๊กจ๋าสุดหล่อ มีแฟนหรือยัง เราเราชื่อเราชื่อชื่ออะไรดีวะคนจีนนี่เขาชื่ออะไรเอาเอามีแบ่งแต้มเลยนะให้เปิดคนละครึ่งโอ้โหมันต้องอย่างนี้ดิอย่างนี้แหละเขาเรียกว่าคนไทย คนไทย คนไหนคนไทยจะรู้ได้ไงถ้ามีน้ำใจนะคนไทยแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเราไปรับเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วเราจะออกไปด้วยกันนะครับผมเราจะไม่ยอมออกไปคนเดียวเราออกไปด้วยกันทุกๆคนที่แบบว่าอบอุ่น อีกคนหนึ่งนี่ไม่รู้ว่าเปิดประตูตรงนั้นหรือยังนะเดี๋ยวผมวิ่งไปดูก่อนนี่ไง นี่ไงครับเพื่อนเรา เมื่อไงเพื่อนเพื่อนเราที่เจ็บอยู่เพื่อนเพื่อนเร็วๆโอเค ช่วยช่วยกันฮิวช่วยกันฮิวมาแล้วครับฆาตกรมาจากทางนั้นแล้วไปไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวแทงให้แทงให้สวยเขาเรียกว่าการแทงแทงในตำนานวู้ฮู้มาเด้มาเด้ มาเด้ ยังไงเดียยังไงเดียเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง stun ทีหนึ่ง stun ทีหนึ่งมีย่อด้วยโอเคครับผมวิ่งออกแบบว่าชิวๆสวยงามอลามแท้โอ้โหรอดสี่รอดสี่วิ่งออกอย่างกับบอยแบนด์เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวอย่าอย่าฮิวฮิวฮิวเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาอะนะมันเอาอะนะ <laughs> โอ้ รอดด้วยความสวยงามครับผมเป็นไงฮะ Maser Gamer ตัวทำเกม ทำเกมพังเฮ้ยไม่ใช่ทำเกมดีดิดูแต้มครับผมจะได้เท่าไหร่โอ้โห ใช้ได้อยู่นะโอ้โหแต้มผมนี่ดิ่งมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะนี่ขนาดไม่มี perk เลยนะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบสาม นะฮะโอ้โหดูแต้ม perk ก็ไม่มีโอ้โหบอกแล้ว skill การเล่นของพี่เนี่ยเข้มปัดนะ skill การเล่นของผมนี่ฝีมือยังไม่ตกจากเดิมสักเท่าไหร่นะครับผมโอเคครับเรากดออกไปเลยก็นี่แหละฮะเป็นเซอร์ตัวใหม่ที่ผมลองเล่นให้ดูกันนะครับผมเป็นยังไงบ้างฮะ <laughs> พลิ้วพลิ้วไหมยังคงความพลิ้วอยู่หรือเปล่านะก็เดี๋ยวเราลองอัพ perk ด้วยก่อน อัพ perk เล่นๆโอ้โห perk นี่ perk ของเจคมาอันแรกเลยเหรอ ปะโถไม่ได้มีลุ้นให้ perk คนอื่นเลย รู้สึกว่าจะมี perk อยู่ perk หนึ่งนะฮะเป็น perk ใหม่ของเจ้าตัวละครตัวนี้แหละที่แบบกระโดดข้ามหน้าต่างแล้วแบบมันจะทำให้วิ่งเร็วมากยิ่งขึ้นโอ้โหผมว่าเป็นเป็น perk ที่ดีมากๆนะเอามาคู่กับ sprint นี่ไม่รู้ว่า perk มันทับกันหรือเปล่านะแต่ว่า แต่ผมคิดว่า perk กระโดดข้ามหน้าต่างแล้ววิ่งเร็วเนี่ยเป็นอีก perk หนึ่งที่แบบว่าค่อนข้างมีประโยชน์นะในสายตาผม โอเค อัพ perk เดี๋ยวอัพพวก blood point อะไรพวกนี้ก่อนนะรู้สึกว่าแต้มเราเยอะเหลือเกินเยอะก็บ้าละมีอยู่ เก้าพัน เมื่อกี้มีอยู่ ห้าหมื่น อัพได้แค่ไม่กี่เวลเอง โอเค อัพได้แค่นี้ก็น่าจะพอ น่าจะหมดแล้วแหละ โอเคครับผมส่วนตัวละครตัวใหม่ Survival ตัวใหม่เนี่ยถ้าเกิด ดูจากภาพลักษณ์โมเดลแล้วเนี่ยโอ้โหค่อนข้างน่ารักแล้วก็สวยงามนะฮะเมกนี่แทบจะตกงานเลยนะเนี่ย <laughs> ก็สำหรับ perk เนี่ยก็ยังไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะก็ถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่นแบบว่า perk แบบจัดเต็มให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะส่วนคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ที่ Channel Maser Gamer ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า